สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า ร่วมกับ บูลิม Entertainment บริษัท ดราโก้ สองพันเก้า จำกัด บริษัท My Idea Publishing จำกัด เสนอรายการ Click IT สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณเข้าสู่รายการ Click IT ค่ะ รายการที่จะทำให้เทคโนโลยีที่หลายๆคนคิดว่าเป็นเรื่องยากนะคะ กลายเป็นเรื่องที่ง่ายแล้วก็สนุกกว่าที่คุณคิดค่ะ กับโบวี่นะคะ ซึ่งโบวี่นะคะจะนำเรื่องราวเกี่ยวกับ ไอ ที มาฝากคุณทุกๆ สัปดาห์ค่ะสำหรับช่วงแรกนะคะก็คือช่วง Click News โบวี่จะพาคุณไปอัปเดตข่าวเกี่ยวกับวงการ ไอ ที ภายในประเทศค่ะ ถ้าเกิดพร้อมแล้วนะคะ ไปชมกันเลยดีกว่ากับช่วง Click News ค่ะ เอช พี จัดงานปาร์ตี้คริสต์มาส Amplify Your Christmas with เอช พี ต้อนรับปี สองพันสิบเอ็ด ณ The Globe ชั้น ยี่สิบสาม โรงแรม Centara Grand at Central World ภายในงานได้รับเกียรติจากเซเลบสุดฮอตของเมืองไทยเข้าร่วมงานกันอย่างคึกคัก บรรยากาศภายในงานปาร์ตี้เหล่าเซเลบสุดฮอตได้ร่วมสนุก โดยร่วมเผยงานคริสต์มาสในแบบของแต่ละคนในหลากหลายสไตล์ โดยแบ่งออกเป็น สาม โซน ภายใต้คอนเซปต์ Amplify Feel and Connect เพื่อสร้างสรรค์งานออกมาในรูปแบบสุดประทับใจของแต่ละคนค่ะ และไฮไลท์ของงานก็อยู่ที่มินิคอนเสิร์ตจากศิลปินวง Buddha Bless ซึ่งได้นำเพลงฮิตมาทำให้หนุ่มๆสาวๆภายในงานคึกคักกันไปตามๆกันเลยล่ะค่ะ โดยในงานนี้ เอช พี ได้เล็งเห็นถึงไลฟ์สไตล์ที่ไม่หยุดนิ่ง จึงเดินหน้าตอบสนองความต้องการเพื่อชีวิตดิจิทัลที่ไม่เหมือนใคร ด้วยหลากหลายนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุด และ เอช พี ก็พร้อมที่จะมาปฏิวัติทุกนิยามแห่งเทคโนโลยีล้ำสมัย เพื่อให้เข้ากับการดีไซน์ที่สุดแสนจะลงตัว ภายใต้แนวความคิดเพื่อสะท้อนประสบการณ์ชีวิตดิจิทัลแบบไร้ขีดจำกัด จบจากข่าวสาร ไอ ที ภายในประเทศกันแล้วนะคะ ตอนนี้เราไปชมข่าวคราวเกี่ยวกับ ไอ ที ที่น่าสนใจจากต่างประเทศกันต่อเลยดีกว่าค่ะ กับช่วง Click Now มากันที่ข่าวแรกเลยค่ะ นับว่าเป็นข่าวดีสำหรับสาวก PlayStation เพราะ Sony ได้ทำการเปิดตัวเจ้า Sony Ericsson Zeus แล้วค่ะ เพราะว่าเครื่องตัวนี้นั้นเขามีคีย์บอร์ดที่สามารถสไลด์ออกมาเพื่อใช้ในการเล่นเกมได้ด้วยค่ะ ซึ่งตัวคีย์บอร์ดนี้มีลักษณะเช่นเดียวกับปุ่มของเครื่องเล่นเกม พี เอส พี ทำให้เล่นเกมได้อย่างถนัดมือมากๆ นอกจากนี้โทรศัพท์มือถือตัวนี้ยังมาพร้อมระบบปฏิบัติการล่าสุดจาก Android รุ่น Gingerbread อีกด้วย ซึ่งระบบนี้จะทำให้การใช้งานนั้นสะดวกและก็ง่ายขึ้นอีกด้วยค่ะ ใครที่เคยมีปัญหาไฟดับและอดดูทีวีบ้างคะ โบวี่คนหนึ่งล่ะค่ะที่มักจะเจอกับปัญหานี้ แต่ตอนนี้โบวี่มีข่าวดีสำหรับคนที่ชอบดูโทรทัศน์มาบอกค่ะ เพราะตอนนี้ทางโตชิบ้าได้ทำการพัฒนาเทคโนโลยีไปอีกขั้นแล้วค่ะ นั่นก็คือเจ้าแบตเตอรี่ทีวีนั่นเอง สามารถอยู่ได้นานถึง สอง ชั่วโมง ว้าว อย่างนี้วันหลังเนี่ยเวลาที่ไฟดับ เราก็ไม่ต้องกลัวแล้วว่าเราจะพลาดรายการที่เราติดตาม และโบวี่ขอบอกเลยนะคะว่าเจ้าทีวีตัวนี้มีแค่เฉพาะในเอเชียเท่านั้นค่ะ ปิดท้ายวันนี้กับข่าวสมาร์ทโฟนสุดล้ำอย่าง Nexus S ซึ่งเป็นมือถือใหม่แกะกล่องจากทาง Google เจ้า Nexus S เนี่ยเป็นสมาร์ทโฟนที่มีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเอามาก ๆ เลยค่ะ มาพร้อมระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน Gingerbread สามารถรองรับ Memory Card ที่มีความจุมากถึง สิบหก กิกะไบต์ รองรับสัญญาณ สามจี ใช้หน้าจอ Super AMOLED ซึ่งเป็นหน้าจอที่ทันสมัยที่สุดในตอนนี้ค่ะ ส่วนชิปประมวลผลนะคะก็มีความเร็วถึงหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ เรียกได้ว่าเร็วและแรงที่สุดในขณะนี้เลยล่ะค่ะสำหรับชาวไทยคงต้องอดใจรอสักนิดค่ะ ถ้าทางเราได้รับ Nexus S มาเมื่อไหร่ รับรองว่าคุณผู้ชมได้เห็นก่อนใครแน่ๆค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับข่าวสารเทคโนโลยีที่โบวี่นำมาฝากแหมมีอะไรเกิดขึ้นมากมายจริงๆเลยนะคะ คอ IT ไม่ควรพลาดค่ะสำหรับช่วงหน้านะคะเป็นช่วง Click Showcase ค่ะ เทคโนโลยีอะไรที่ฮอตฮิตในปี สองพันสิบ แล้วก็เทคโนโลยีอะไรที่กำลังจะมาในปี สองพันสิบเอ็ด บอกได้คำเดียวว่าไม่ควรพลาดค่ะ แต่ว่าตอนนี้พักกันสักครู่ก่อนนะคะ